นี่ครับ จอดตรงนี้ คนนี้กำลังโชว์สตรอเบอรี่นะครับ ที่ภูพิงราชนิเวศ
เป็นสตรอเบอรี่ปลอดสารด้วยครับผม
เป็นสตรอเบอรี่ปลอดสารนะครับกรุงเทพมีแต่สารที่นี่ปลอดสาร
นะครับที่นี่ปลอดสารนะครับ
อร่อยอร่อยมาก
รับรองทานได้เลยหวานครับ
กินได้เลยนะ
อร่อยมาก
ต้นไม้สวยจังเลยโหนี่ครับดอกลำโพงเต็มไปหมดเลย
จับได้
โหเนี่ยดอกลำโพง Gramophone horn Gramophone horn นี่คือดอกลำโพงมาแล้วครับ นี่สาธิตดอกลำโพง ตอนนี้กำลังอัดเสียงอยู่ลงกระบอกเสียง นะครับกำลังอัดลงกระบอกเสียงอยู่นะครับ โหอย่างเยอะ เยอะไปหมด เยอะจนงงเลย นี่ครับย้อนกันไปดูข้างในนั่นหน่อยโน่นเลยนะในกระบอกโฟนฮอน
ด้านนี้สวยมากเลยสวยมาก
เขาบอกว่าสวยมากเรามาดูข้างหลังกันว่าจริงไหม
เห็นกุหลาบเท่าถ้วยไหมคะ
ไหน
นั่นไงคะสีเหลืองนวลเลยค่ะแต่ดอกใหญ่เท่าถ้วยเลย
นี่เห็นดอกสีชมพูได้ไหมเอง
แต่ละดอก
เท่าถ้วยเลย
เอาไม่สวยกว่าดอกไม้นะ <laughs> ไม่งั้นจะจ่าย50 บาทนะ มันจะดีไหมเนี่ยแดดอุ้ยดูนั่นสิ สีสดมากเลยสีเหมือนเสื้อเราเลยอ่ะกุหลาบอะนะ
โหสดจริงๆ
ใหญ่เท่าชามก๋วยเตี๋ยวแล้วดอกนี้ สวยจริงๆ
สีอินเทรนด์ ล้ำสมัยแฟชั่นจริงๆกุหลาบดอกนี้
มากๆ นี่เอาตัวใหญ่มานี่ไง แจ่มเลยแจ่ม
นี่เป็นดอกไม้ที่ ภูพิงพระตำหนักภูพิงราชนิเวศนะครับ ดอกอะไรไม่ทราบครับสวยจังเลย มันฟูฟูฟ่องฟ่อง เหลือเชื่อมากเลย นะครับ และคุณแสงเดือน
โอ้ย
นี่คุณแสงเดือนนะครับเนี่ย
โอ้ยนี่คนตายนี่ไม่ใช่นะคนเป็น
ไม่คนเป็นเนี่ยเป็นลูกคนตายครับก็คือ คุณตา นี่คุณตาคือในช่างดำริดีละสิริ และนี่คุณยายชวด อยู่บนสวรรค์และ คุณตากับคุณยายโอ้โหบรรยากาศเย็นมากเลยที่นี่ ลูกๆอยู่กันร้อน อันนี้หลานบอส
เหลน
เหลน
หลาน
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 หลานงงไปหมดแล้วเนี่ยฮะ นะ เห็นไหม ลูกสาวที่ดี จัดใหญ่เลยครับเช็ด
เช็ด วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งหวยหวยหวยวันเนี้ย
เลอะ
หวยหวยหวยวันเนี้ยวันที่หนึ่ง
นาน อยู่ที่นี่เลยก็ได้นะเนี่ยช่วยดูแลหน่อย
อย่างอนาคตไม่เอาแล้วแบบเนี้ย ลงทะเลไปเลย
ให้อยู่ไว้ให้ไม่ได้บอกให้ไม่อยู่ในนี้บอกให้อยู่แถวนี้ช่วยดูแลหน่อย เดี๋ยวจะไหว้ก่อนนะครับขอปิดเครื่องก่อนปิ้ง
ถ้าใครจะลง
อันนี้หลานหนุ่ยนะคะ หลานหนุ่ยมาไหว้คุณตา กะเหลนบอส มาไหว้คุณตา กับคุณยายชวด หลานหนุ่ยอยู่ที่นี่เลยไหมคะ อากาศดี
ขอรับใช้สังคมกันครับ
โอเค
เราก็ลงมาดิ <laughs> ไม่ยอมลง